ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยครับ โอเค วันนี้ผมก็นี่จะมาเล่น Hunger Game นะครับของ Lifeboat นะครับ Lifeboat โอเค ก็เกือบเริ่มแล้วใช่ป่ะ เมื่อกี้มันขึ้นว่าเท่าไหร่วะสามสิบวิ อ๋อ เกือบเริ่มนะครับ มา เตรียมตัววิ่งครับ มา โอเค อันนี้ก็ไม่ใช่ที่มันเป็นเซิร์ฟที่คนไทยเล่นนะครับ อ่า ก็ไม่อยากเล่นเซิร์ฟที่มีคนไทยเยอะๆเนาะ เกรียนเยอะอ่ะ เออ แม่มอดบินเต็มเซิร์ฟเลย โอ้ยังกับแอดมิน โอ พี ผมนี่เครียดเลยครับ อ่า เอาเฉพาะเหล็ก เอาเฉพาะเหล็ก เฉพาะเหล็ก เฉพาะเหล็ก ไม่แบ่ง ไม่แบ่งด้วย ไม่แบ่งด้วย ผมงก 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 เอาอาหารมา อ่า อ้าว โอเค ก็ได้ชุดไปแล้ว มา เตรียมสอยครับ ตอนนี้ก็เตรียมครับ ไหนไหน จะเอาใครดี ไม่ดี ไม่ดี เดี๋ยวท้อง เอามา จัดไปสิจ๊ะ เฮ้ย เอาคนนี้ก่อนเลย โอเค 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 อืม อึบ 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 เสร็จจ้า ไหน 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 จะสู้ไหมจ๊ะ สู้ไหม จะสู้ไหม สู้ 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 สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ อื้อ เสร็จจ้ะ อย่า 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 อย่ามาสอย อย่ามาสอย ผมไม่เล่นนะ อุ้ย มันกระพริบอีกแล้ว เน็ตไม่ค่อยจะดีว่ะ โอเค มาเข้าสู่สภาพปกติครับ มา มีคนตรงกลางครับ มีคนตรงกลาง เราจะเข้าไปแทงเขา เข้าไปแทง โดดแทงด้วย โดดแทงด้วย ไม่ธรรมดา อุ้ย เข้าไปแล้ววะ <laughs> เข้าไปแล้ว อย่าหนี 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 คุยอะไรกันวะ ฟังไม่รู้เรื่องวะ รู้ดี ว่าฉันไม่ควร เอ้า มีใครมา อุ้ย วี พี ด้วย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อย่า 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 ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ จะวิ่งแล้ว เอ้า ชนะด้วย เอ้ย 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 ผมวิ่งก่อนแล้ววะ เอ้า อย่าตาม <gasps> จะตายแล้ว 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 เหลือหนึ่งชีวิต เหลือหนึ่งชีวิต <laughs> เอ้ย อย่าตามดิ อย่าตาม อย่าตาม มันตามมาปะวะ ดูเสียงน่าจะตามครับ เออ เอาละ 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 แล้ว <coughs> อย่าตาม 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 ดูจากเสียงน่าจะตามครับ หรือเสียงน้ำตัวเองวะ โอ้ย อุ้ย อื้อหือ หัวใจเหลือหนึ่ง ทำไงดีครับ ทำไงดี ทางขึ้นมีไหม ไม่มีด้วย เวรกรรมแล้ว กูตายแน่ กูตายแน่นอน ไม่รอดว่ะ เฮ้ย มันไปฝั่งนู้น เดี๋ยว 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 ผมย่อก่อน โอ้ยอก็รอดแล้วสิครับ ไม่อยู่แล้ว ไปแล้วจ้า เอ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> เอ้ยอย่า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 อีกครึ่ง อีกหนึ่งหัวใจ อีกหนึ่งหัวใจ โอ้ย กูจะรอดตายไหมเนี่ย ไม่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  ไม่นะไม่ อย่าตาม อย่าตาม เฮ้ย สองหัวใจแล้ว อืม สาม เอาละ จะสู้ดีไหม จะสู้ดีไหม จะสู้ดีไหมจ๊ะ เอาวะ สักตั้ง วิ่งสิจ๊ะ อยู่อะไรแล้ว ไม่อยู่แล้ว อยู่เพื่ออะไร เอ้ย เอ้ย โอ้ย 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 วิ่ง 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 อุ้ย แมปไม่โหลด ชิป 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 อยู่ไหม อ้อ ไม่ตามแล้ว หรือมันจะตามวะ โอ้โห เสียศักดิ์ศรีมากครับ วี พี วิ่งหนี โอ้โห หนีขึ้นที่สูงแล้ว อุ้ย ที่สูงก็มีไว้เฮ้ย ทำไงดี เอ้า อะไรวะ เอ้า อืม เกิดอะไรขึ้น ผมไม่อยากจะเห็น อะไรวะ โอเค อ่า ก็ วันนี้คงจะเล่นแค่นี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่า ก็ ผมมาเล่นเซิร์ฟไหนก็ไม่รู้ ไม่ใช่เซิร์ฟคนไทยนะ เออ โอเค ก็สำหรับวันนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค ก็พอเล่นมาเป็นหนุกหนานหนุกหนานเฉยๆ โอ้ ไม่ได้เล่นนานกันละ อืม มัวแต่ทำเซิร์ฟอะไรเลยก็ไม่ได้เล่นนาน โอ้โห คิดถึงวันเก่าๆ <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย